สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วนะคะ แอดบีขอให้ทุกคนกดถูกใจให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและก็เปิดการมองเห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหุ้นรอบเช้าวันที่สองกันเลยนะคะว่า แนวทางหุ้นรอบเช้ามีอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่นิเคอิเช้ากันก่อนเลยนะคะ นิเคอิเช้าเราจะให้ทุกคนนะคะทำเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ เน้นๆนะคะ ก็คือ ให้ทุกคนวิ่งศูนย์นะคะ รูดแปด เจาะนะคะเก้า เอ้ยวินนะคะวินตัวนี้นะ เก้า หนึ่งสองจับมัดกับตัวนี้ให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะ ตัวเจาะแอดบีเจาะให้เป็นสองแปดเอ้ยแปดสอง ศูนย์เก้า สิบสองนะคะ เลขสามตัวเราจะให้เป็น แปดสองเก้า เก้าหนึ่งสองจับมัดกันกับตัวเด่นเลยนะคะ แล้วก็ฟันตัวเดียวเลยนะคะ คือแปด วิ่งวิ่งบนรูดล่างนะ ต่อมาจีนเช้าเราจะให้ทุกคนนะคะ วิ่งสี่ รูดหนึ่ง วินสองสามสี่นะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะเจาะให้สิบห้า สามห้า สี่สองนะคะ และเลขสามตัวจะให้เป็นสี่ห้าสอง หนึ่งห้าสาม ฟันตัวเดียวหนึ่งนะคะ แล้วก็มาจับมัดให้หมดเหมือนเดิมนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง วิ่งบนลูดล่างหนึ่งนะคะ ต่อมาจะเป็นฮั่งเส็งเช้าเราจะให้ทุกคนวิ่งสอง ลูดสี่จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะ สี่เจ็ดหกเจ็ดสองห้า เลขสามตัวเจ็ดสองห้าหก เจ็ดหกสี่นะคะ ฟันตัวเดียวเลยสี่นะคะ วิ่งบนลูดล่างนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ จะเข้าห้อง วี ไอ พี นะ ทักมาตามนี้ได้เลยนะ เราก็จะมีกฎกติกานิดๆหน่อยๆนะคะ ที่จะให้ทุกคนเข้าห้อง วี ไอ พี นะ สนใจทักมาเลยนะคะ สวัสดีรอบเช้าจ้า